สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life of Ter นะครับ ตอนนี้ก็ ช่วงเวลาหกโมงเช้านะครับ ที่สังขบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทำบุญตักบาตรที่สะพานมอญนะครับ ตอนนี้ก็แปลงร่างใส่ชุด เป็นหนุ่มมอญเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม ใส่สโลงด้วย นะครับ ก็ตอนนี้ก็ มีเรือมารับแล้วนะครับอันนี้บรรยากาศ อากาศช่วงเช้านะครับ หกโมงเช้า ก็นะครับ อันนี้ตรง ที่พักที่เราพักนะครับ ตรงข้างหน้านี้เป็นเรือนะครับ ที่จะมารับไป ตักบาตรนะครับ อันนี้ชุด
ลืมเสร็จแล้วครับ
ชุดตักบาตรนะครับ หนึ่งชุด ซึ่งทางรีสอร์ทก็จัดไว้ให้เรานะครับ ครับเดี๋ยวเราต้องไปอีกรอบนึงครับ ตรงนี้เรือเต็ม อันนี้เป็นชุดของอ่าเรือที่มารับไปจะไป ตักบาตรตรงสะพานมอญนะครับ ที่รีสอร์ทแพอิงจันทร์ นะครับ
ไม่ได้ตอนเรือวิ่งยืนไม่ได้อันตราย
นะครับนี้เรือก็มารับเรานะครับ ไป โอ โอเค
ขึ้นบินไม่ไป
หืม
ขึ้นบินไม่ไป
อืม บรรยากาศยามเช้าก็สดชื่นนะครับ สดชื่นจริงมี หมอกอ่อนๆนะครับ หมอกก็ถึงไม่เยอะมากแต่ก็มีอ่อนๆนะครับ สายมันน่าจะขึ้นเยอะเนอะ อ่าลืมบอกนะครับอ่าชุดตักบาตรนะครับ ที่ทางรีสอร์ทเนี่ยเราเสียหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็เขาจะมีชุด ตักบาตรให้แล้วก็มีเสื้อผ้านะครับ ชาวมอญให้นะครับ แต่ว่าทางแฟนผมเนี่ยเขาไม่ชอบเดี๋ยวเขาจะไปเช่าข้างบน ก็ไปดูว่าชุดเช่าเขาใส่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับเตรียมตัวจะตักบาตรเต็มเลยนะครับแต่ใส่ชุดเหมือนกันหมดเลยอยู่บนสะพาน
เดี๋ยวเวลากลับก็ลงมาที่เดิมนี้นะ
อืมค่ะ
ตรงนี้นะครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วพี่ไม่ไปเที่ยววัดพันล้านกันเหรอครับพี่
อ๋อ
เคยไปแล้ว
ยังเคยเคยไปมาแล้ว อันนี้มาทำบุญนะครับ
อ๋อเขามีดอกไม้ให้ใส่ด้วย อืม โอเคเลย ว่า
อืมไป
แป้งปะได้นะคะ
ปลากระหน่องนะคะแปลงค่ะธนาคารสมุนไพรคันเป็นดอกไม้ค่ะขายเลยค่ะเป็นโมนะจ๊ะ
แล้วแต่จะให้น้องครับผม เลือกลายได้
เลือกลายเลย
ธนาคาร
ธนาคารสมุนไพรค่ะปลากระหน่องค่ะ เลือกลายได้นะคะ
อืม
ลายดอกไม้
เอา
ลายดอกไม้แบบนี้ค่ะ ดอกไม้สวย
เอาดอกไม้ก็ได้
<laughs>
ผู้หญิงดอกไม้ผู้ชายลายจุดๆนะคะ
อ่าครับครับเดี๋ยวต้องทาธนาคารกันด้วย
โอเคค่ะ
ผู้ชายค่ะเอาไหมคะ
นี่เหรอคะ
อะไร
ผู้ชาย
ผู้ชายก็จะเป็นลายนี้ค่ะ
ลายผู้ชายก็มี
อ่าอะไรอะไรอะไรก็ได้เอาเถอะ
ครับไหนๆก็มาถึงสังขะแล้วครับ
ใช่ใช่
อ่าแล้วแต่ให้น้องนะคะปะแป้งแล้วแต่ให้น้องจ้า
อ่าอ่าอ่า
เอาดอกไม้ด้วย
เอานมกับน้องค่ะ
อ่ะ คุณ
อ่ะ
โอเคค่ะ อุดหนุนน้องไป
แล้วแต่ให้น้องปะแป้ง
อ่ะ
อ่ะ
ค่ะ
จ่ายตังค์ละ
เท่าไหร่
แล้วแต่ให้น้องค่ะดอกไม้ยี่สิบบาทจ้า
เดี๋ยวแล้วแล้วแต่ให้อ่าอ่า ประมาณยี่สิบบาท
ถุงละสิบ
ค่ะปะแป้งแล้วแต่ให้น้อง
เสร็จอ่ะดูเสร็จอ่ะ
ไม้ยี่สิบ
อยู่
สองสองคนอ่ะยี่สิบ
ใช่ปวงปวงละสิบบาท
อ๋อพวงละสิบบาท
อันนี้ดอกไม้สดนะจ๊ะใส่บาทนะคะพี่
อ๋อโอเค โอเค
ดอกไม้ไหมจ๊ะ
ครับครับอ๋อ
ยี่สิบบาทจ้ะ
เออ
ใส่บาทค่ะ
เราไม่มีดอกไม้เลย
อ่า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 
อันนี้ค่ะยี่สิบบาทจะ
อ่ะยี่สิบบาทอ่ะ
ได้สาม
นั่นแหละใส่ด้วยกัน
เอาเอาเอ็มไหมเอาเพิ่มไหม
ใส่ด้วย
นะไม่ไม่เป็นไรมากแค่นี้ก็พอละ
ใส่ด้วยกันก็ได้
เอาเพิ่มก็ได้
อ่าเอาด้วยกันอ่า
จะร่วงไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
มีเสร็จปะ
แล้วก็ต้องอย่าลืมก่อน
อืม
ยี่สิบบาท
นี่ค่ะ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ก็
โทรศัพท์ทำไมไม่สะพายไปข้างหน้าเนี่ย
อันนี้ ก็มีขึ้นจากเรือก็มีนะครับแต้มธนาคาร
Lên một lối nữa đặt một lại.
เดิมปะ
อ่าไหนดูหน้าดิ
เดิมปะ
เออ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเช่าชุดผู้หญิงนะครับ ข้างบนข้างบนตรง อ่าชุมชนชาวมอญก็มีมีชุดให้เช่าสวยๆเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูชุดเช่ากัน เดี๋ยวพระจะมา ตอนเจ็ดโมงเช้านะครับ พระจะเริ่มลงมาตักบาตรนะครับต้องรีบหน่อยตอนนี้หกโมงครึ่งละ
เมื่อวานนะคนเยอะมากเลยใส่บาตร
เมื่อวานคนเยอะ
ว่า เมื่อวานน่ะนะคนเยอะมาก
<laughs> ใช่ครับ
ว่ามัน
มันออกภาษาไง
เออด้วยนะตอนเช้านะ
บาทมีคนเช้า นี่สองร้อยห้าสิบค่ะแบบนี้
ไหน
ทั้งชุดเลยนี่เสื้อแบบนี้มีลายเบอร์
อ๋อเหรอ สองร้อยห้าสิบใช่ไหม
โอเคแบบนี้นะ
มีเอ็มไหม
นี่มีลายเบอร์เลยแบบนี้
ถ้าเป็นลูกไม้ล่ะ
เป็นลงมาก็ ร้อยแปดสิบทีนี้ทั้งชุดสี่ร้อย
สี่ร้อย
เออเอาเปลี่ยนผ้าถุงก็ได้ไม่เอาผ้าถุงนี้ก็ได้เอาผ้าถุงเป็นแดงๆก็ได้
อ๋อเลือกผ้าถุงได้
อืมเลือกผ้าถุงได้
อ่ะ โอเคก็สรุปก็เธอก็ซื้อชุดจนได้อันนี้เสื้อเท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบบาท
สองร้อยยี่สิบส่วน ผ้าถุงนี้เช่า ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ไป
ผ้ามันดีนะเอ้า เนี่ยเขาลอยตรงนี้เขาแสดงว่าเขาตักด้วย
ใช่ ตักบาตร
เออเราต้อง คือข้าวมา
ไม่แล้วพระพระเขาเดินขึ้นบนสะพานไหมล่ะก็ตักบนสะพานมันก็สวยกว่าไง ฮะ สะพานนั้นคนเต็มอยู่นู้นเลย เดินจากตรงท่าเรือขึ้นมานี้ก็นะร้านก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าเยอะนะครับ เสื้อผ้าเป็นก็สไตล์แบบชาวมอญนะครับ พวกกระโปรงกระเป๋าอะไรต่างๆเหมือนของที่ระลึกอะครับผม เช้านี้อาจจะมีอาการ ง่วงๆนิดๆนะครับเพราะว่าตื่นกัน ตั้งแต่ ตีสามกว่าๆ ครับบน ชุมชนชาวมอญนี่ก็ที่พัก ก็มีที่พักนะครับมาฝั่งนี้ก็ที่พักก็เยอะนะครับก่อนครั้งที่แล้วที่ผมมาผมมาพักฝั่งเนี้ยครับ
เสริมกับข้าวไหมคะพี่มีแต่อาหารแห้งอย่างเดียวเสริมให้พระท่านฉันเช้าได้นะคะพี่พระเยอะค่ะ
อ๋อมีแล้วครับ
เสริมกับข้าวไหมคะพี่มีแต่อาหารแห้งอย่างเดียวเสริมให้พระท่านฉันเช้าได้นะคะพี่พระเยอะ
กับข้าวไหม อ่าเอาไปก็ได้
ชุดเท่าไหร่อ่ะ
ชุดละห้าสิบค่ะพี่มีข้าวมีแกงมีขนมให้พร้อมเลย
เอาไหม
ฮะ อ่าเอาไปแล้วก็ได้ไป
เอากี่ชุดคะ อันนี้ขนมมีแยกของได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่ไปหน้าสะพานนะคะสะพานจะอยู่ด้านหน้า
อ๋อครับอันนี้ตักบาตรบนสะพานนะครับไม่ได้ขึ้นสะพาน
ไม่ไม่พระไม่เดินสะพานค่ะพี่เดินเป็นรอบหมู่บ้านค่ะ
อ๋อไม่เดินสะพาน อ๋อแค่รอบหมู่บ้าน
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ ไปทางนี้เลยค่ะจะถึงสะพาน
ได้ครับได้ครับ ดูดูดีๆสิ
ตักข้างหน้าก็ได้ตักหลอนี่ก็ได้
โอเค อ๋อตรงนี้จุด คนรอใส่บาตรค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่า อ่าพระจะไม่เดินขึ้นบนสะพานนะครับพระจะเดินวนรอบหมู่บ้านนะครับตรงฝั่งมอญนะครับ แล้วก็รอดักใส่บาตร ที่คนค่อนข้างเยอะอยู่ แน่น นะครับ ก็มีในส่วนของ อ่าน้องๆชาวมอญนะครับก็จะเห็นก็จะเทิร์นในส่วนของเห็นปะ คล้ายๆเหมือนกับ โถโถโถข้าวเนอะ นี่ไงยืนตรงนี้ก็ได้ อ๋อ อ่าอ่า ครับครับครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ <laughs> น่ารักนะเด็กๆชาวมอญ เด็กๆชาวมอญนะครับ
พี่นำยกไปให้ พี่พบได้นะคะพระมาแล้วนะคะ โอเค
พระจะมาละ พระมาแล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่บาตร อ่ะไปนู้นค่ะ
พี่เดินไปต่อแถวนะคะสองฝั่งนะ
<laughs> ฮะ ฮะ
ค่ะวางได้เลยค่ะวางได้เลยค่ะ
อ่ะโอเคโอเค ตัวละสิบบาทเหรอ
ได้เลยจ้ะได้เลยจ้า
อันนี้เหรอ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
โอเคโอเค เปรียบนู้นก็ได้
เอาลูกจะออกเหรอ
อ่า
ได้ค่ะ วางได้กี่ชุดคะ
สองชุดสองชุด
โอเคค่ะ
นี่ก็พอละอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวเก็บตังค์เลยนะคะอยู่ด้านนี้ก็ได้เอาเอาไปเอาก็ได้จ้ะ ค่ะได้เอาเดียวเนาะ
อ่ะ
จ้า ค่ะพ่อเดินกลางๆได้ค่ะ
เก็บเก็บ
อีก ขอบคุณนะคะ วางได้เลยจ้าลูกค้า
โอเคครับวันนี้เก้าอี้แล้วก็ตัวละสิบบาทนะครับ ตัวละสิบบาทไว้สำหรับ รอ
ถ่ายรูปให้เมียหน่อยดิ
พระพระมาเดินใส่บาตรพระเริ่มมาแล้วพระมาแล้ว
ได้ไหมลูก
นะครับเดี๋ยวพระท่านก็จะเดินใส่บาตรแล้วก็จะเดิน อ้อม อ่าเลี้ยวขวานะครับจะไม่ขึ้นสะพานครับด้านหน้าเป็นสะพานนะครับ จะรอบหมู่บ้านเลยนะครับ น่าจะน่าจะเป็นรอบตลาดนะครับตลาดชาวมอญนะครับ โอเคครับหลังหลังจากที่เราตักบาตรเสร็จก็มาเดินอ่าเดินเล่นบนสะพานมอญกันนะครับ เมื่อวานนี้ตอนช่วงหัวค่ำเราก็มาถ่ายบรรยากาศในช่วง ช่วงหัวค่ำมาแล้วครับแล้วเรามาดูช่วงเช้ากันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ เพราะว่าผมว่าช่วงเช้าเนี่ย จะอ่าค่อนข้างจะ ดูสวยงามมากกว่า เพราะไอ้ช่วงหัวค่ำมันค่อนข้างมืดนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ วันนี้ก็มีสีสันจากผู้คนที่ใส่ชุดมอญนะครับ เดินกันเต็มไปหมดนะครับ ก็ ทำให้ภาพรวมก็ดู สวยงามดีครับผม ด้านล่างนี้ก็เป็นพวกขายของที่ ที่ระลึกครับพวกส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเสื้อผ้าชาวมอญนะครับ และพวกกระเป๋าพวกหัตถกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งเขาได้ทำขึ้นมานะครับ ก็ไว้ขายสำหรับนักท่องเที่ยวครับผม เมื่อวานนี้คนเยอะมากนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันออกพรรษา ดีแล้วครับ มาวันนี้เพราะว่าถ้าคนเยอะมัน มันจะแน่นเกินไป มันอาจจะอึดอัดหน่อยนะครับ ตอนนี้คนกำลังมีเยอะแต่พอดีพอดีครับ ไม่แน่นเกินไป การมาเที่ยวสะพานมอญนะครับ เหมือนก็เหมือนกับเรามาเที่ยวในส่วนของแบบเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ ก็ได้เรียนรู้ใน ขนบธรรมเนียมนะครับ การแต่งกายของชาวมอญที่นี่นะครับ ซึ่งหลายคนก็ยังพูดเป็นภาษามอญครับคล้ายๆภาษาพม่านะครับ เขาก็พูดกันโดยภาษาท้องถิ่น บรรยากาศเย็นสบายดีครับ ช่วงนี้ก็เวลาเจ็ดโมง
พี่คะ
เจ็ดโมงหกนาที
หน้าประวัติสะพาน
อ๋อไม่เป็นไรนะ
ช่วยฟังหน่อยก็ได้เดินไปแล้ว
อ่าเดินไปเล่าไป อ่ะเล่าเล่าประวัติหน่อยอ่ะน้องก็จะมาเล่าประวัติอย่างน้อยก็ให้ค่าขนมน้องเขา มีประวัติประวัติเป็นไงบ้างอ่า
ค่ะก็ก่อน ก่อนที่หนูจะเริ่มเล่าขอแนะนำตัวชื่อก่อนสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเปรี้ยวค่ะ
อ่า อ่า
สิ้นสุดของสะพานเดินไปฝั่งไปก็ได้ค่ะ
อ่าไป
สิ้นสุดของสะพานไม้นะคะ หรือว่าสะพานไม้อุตมะนุสรณ์ค่ะ
อ่า
มีความยาวทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรค่ะ ก็จะเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ สร้างเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยทั้งหมดสามสิบค่ะ ใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งหมด สอง ปีค่ะ มีชุมชนชาวมอญ สี่ร้อย คนค่ะ สร้างด้วยไม่คิดค่าแรงค่ะ สร้างเพื่อถวายหลวงพ่อ อุตมะนุสรณ์ค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีไม้แดงและไม้ตะเคียนค่ะ ไม้แผ่น สามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แผ่นค่ะ ต้นเสา สองพันเจ็ดร้อย ต้นหงไฟสะพานทั้งหมด สี่สิบ หงค่ะ ที่นี่นะคะจะมีแม่น้ำสามสายค่ะ สายแรกทรงกระยาอยู่ใต้สะพานปูนด้านนู้นหมดเลยค่ะ สายที่สองบีคีอาศัยอยู่หลังเจดีย์พุทธคยาค่ะ
อืม อืม
และสายที่สามดันตีอยู่หลังภูเขาด้านนู้นค่ะ ทั้งสามสายนี้ได้ไปรวมหน้าโบสถ์วัดเก่าหลวงพ่อนี้เรียกว่าแม่น้ำสามปราสงค่ะ
อืม
สะพานไม้เคยห่างหักเพราะว่าฝน
น้องคน
โทษค่ะ ฝนตกหนักสามวันสามคืนค่ะ
อ่า
เสร็จแค่มาติดที่ใต้ต้นสะพานไม้ก็เลยทำให้สะพานไม้หักค่ะ
อืม
สะพานไม้นะคะ เคยโดนน้ำท่วมมาถึงปุ่มสะพานค่ะ ปีแรกปีสามแปด ปีที่สองปีห้าสี่ค่ะ ที่นี่นะคะ ก็ท่วมไปด้วย ที่กรุงเทพก็ท่วมไปด้วย ปีสุดท้ายไม่ได้ท่วมที่นี่ ไปท่วมใส่ไซโยกค่ะ สะพานไม้นะคะ
อืม
เคยรถรถวิ่งได้หลังจากที่รถสิบล้อวิ่งเขาได้กลัวสะพานหักให้รถวิ่งสะพานปูนค่ะ ค่ะพี่เห็นศาลาคาสีน้ำตาลด้านนู้นก็จะไม่ใช่รีสอร์ทค่ะ
อืม
ก็คือจุดชมวิวของเทศบาลปีใหม่เทศกาลกางเต็นท์นอนได้ พี่จะเสียสองร้อยบาทค่าจอดรถอีกห้าสิบพี่เห็นศาลากลางแม่น้ำตรงนี้จะเป็นศาลาแพอุทยานแห่งชาติเขาแหลมค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ พี่มีอะไรสอบถามไหมคะ
อ๋อ โอเค
พี่มังกุฎคอนหัวพี่
ของผิด <laughs> โอเคนี่คือเป็นมัคคุเทศก์นะครับประประจำชาวมอญ
ไม่ใช่คนมอญค่ะหนูเป็นคนพม่าค่ะ
นะครับ อ้าวเป็นคนพม่าเหรออ้าวเหรอเอาแล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะเป็นคนพม่าฮะ
อยู่ได้เหมือนกัน
อยู่ได้เหมือนกัน อยู่มานานแล้วใช่ไหมเนี่ย
พม่ากับมอญก็เหมือนกันแต่ว่าแตกต่างกันที่คำพูด
ภาษาเดียวกันไหม อ๋อว่าภาษาเดียวกันไหมไม่ไม่ใช่ภาษาเดียวกัน
ไม่ใช่ภาษาเดียวกันค่ะ
อ๋อพูดไทยชัดนะ
เกิดที่ไทยค่ะ
เกิดที่ไทยเลย
เกิดที่นี่เรียนที่นี่อยู่ที่นี่ค่ะ
เหรอ อ่ะเดี๋ยวพี่ให้แล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะ
นะครับโอเคครับสวัสดีครับ ก็ นะน้องมะกุเทศน้อยนะครับ น้องเป็นชาวพม่าเขาบอกไม่ใช่ชาวมอญนะครับภาษา แต่ภาษาพูดชาวพม่ากับภาษาพูดชาวมอญไม่เหมือนกันนะครับ แต่คล้ายๆกันคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆอีกนะครับไป แล้วก็เป็นการสร้างรายได้นะครับให้กับ เยาวชนนะครับแถบนี้นะครับก็จะมี น้องๆที่ใส่เหมือน โถข้าวอ่ะเทินหัวนั่นก็เราไปถ่ายรูปก็ให้แล้วแต่นะครับถ่ายรูป แล้วก็เราก็ให้ให้น้องเขายี่สิบบาทหรือแล้วแต่ศรัทธานะครับให้ได้ แล้วจะมีน้องที่จะมา อ่าทาธนาคารให้อะไรนะครับแล้วก็เราก็ให้เป็นน้ำใจกับน้องเขานะครับก็เป็นรายได้พิเศษ เออบรรยากาศนี่สวยมากนะฮะ แต่กลางวันไม่เหมาะนะครับกลางวันร้อนมาก เหมาะกับช่วงเช้าหรือว่าช่วง กลางคืนนะครับกลางคืนเดินก็โรแมนติกอีกแบบนึงนะครับช่วงกลางคืนแต่มันจะมืดไปหน่อย
ถ่ายทางไหนก็เลยเอาถ่ายก็สวย
โอเคครับเดี๋ยวเช้าเรามากินอาหารเช้ากันนะครับ ตรง ตรงหน้าสะพานนะครับ มีอะไรบ้าง
ไม่ ตีหมูอันใหม่ ตีมะนาวกับเก่า
มีโจ๊กป่ะ
อันนี้ร้านเดียวกันเลย ร้านเดียวกัน
อ๋อ
โต๊ะเก้าสองร้อยแปดสิบห้าบาทอ่ะเดี๋ยวค้าไปก่อนเลยค่ะ
เราสั่งเป็นโจ๊กโจ๊กมอน
ไปนั่งฝั่งนู้นก็ได้
ไม่แล้วเขามาสั่งเหรอหรือว่าเขาพิการตัวเองที่เหรอ เอาโจ๊ก มันมีโจ๊กกับปาท่องโก๋อ่ะแล้วมีอะไรบ้างเนี่ยกาแฟ โอเคครับตอนนี้เราก็สั่งอาหารนะครับก็ นะครับ มีสั่งโจ๊กนะครับ ผมมีไข่ลวกนะครับแล้วก็ผมก็สั่งชาพม่านะครับ
เข้าไปด้านในเลย
มีแดงมะนาวโซดาอันหนึ่งโอเคครับ
ทางนี้เลยค่ะ
โต๊ะที่สี่
เดี๋ยวมาถามโจ๊ก
อ่ะยื่นให้ใคร เดี๋ยวเอาเมนูไปให้ต้องให้เขาใช่ปะ
น่าจะใช่
อันนี้ แต่เมนู เมนูให้ใครครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
อ่าอ่าอ่า
แม่คลุกใส่นม
เอาเมนูให้เขาคนค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างยุ่งอยู่ เมนูให้ใครอันนี้เมนูให้ใครครับเนี่ย ยุ่งมากจนไม่มีคนรับเมนู เดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวมาดูกันครับว่ารสชาติเป็นไงบ้างครับผม โอเคครับอาหารได้แล้วครับ เขาจะเรียกเราไปเอาเองนะ ต้องไปถือเองนะครับ อันนี้ก็จะมีโจ๊กนะครับแล้วก็อันนี้เป็น โรตี โรตี โอวัลตินไข่ลวก ชาพม่าแล้วก็มะนาวโซดา โอเคเดี๋ยวเรามากินข้าวอะไรกัน นะครับเดี๋ยวโจ๊กเมื่อกี้ลองชิมดูนะครับอร่อยครับจานใหญ่ด้วยนะเข้มข้นดีนะครับแล้วก็จะมีหมี่กรอบเนี่ยไม่อั้นเลยเติมนะฮะ ก็อาหารนะครับก็คือโจ๊กสองจานแล้วก็อ่าโอวัลตินโรตีนะครับ อ่าแล้วก็มีไข่ลวกผมมีไข่ลวกไข่ลวกนี้สองฟองนะอันนี้ร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับในส่วนน้ำเครื่องดื่มก็คือกาแฟไอชาพม่า แล้วก็ มะนาวโซดานี่ห้าสิบบาทครับก็อาหารก็ไม่แพงนะครับปกติก็โอเคครับรสชาติถือว่าใช้ได้ดีเลยครับโอเคเดี๋ยวมากินอาหารก่อนครับผม โอเคครับตอนนี้ก็กินอาหารกันเสร็จแล้วครับร้านนี้ชื่อร้านโจ๊กนั่งยองมะเงยมะนาว มะเงยละอาวนะครับโจ๊กนั่งยองนั่งยองมะเงยละอาว อ่าแล้วซึ่งร้านประเภทนี้ก็จะมีอยู่นะครับตรงนั้นก็มีนะครับลักษณะคล้ายๆกันหมดนะครับ สำหรับบนอ่าฝั่งชุมชนชาวมอญนะ ก็ ครับสำหรับวันนี้นะครับที่มา อ่าที่สะพานมอญมาอ่าตักบาตรเช้านะครับก็แล้วกินอาหารด้วยและเดินเล่นด้วยก็ ก็ขอสิ้นสุดนะเท่านี้แหละครับ เดี๋ยว อ่าผมก็จะกลับที่พักนะครับแล้วก็เดินทางกลับ อ่าที่นครปฐมเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับผม